สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ หากเจอในช่องทางอื่นคือเป็นการเอาเปรียบผู้อื่นครับ เอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ ครับเมื่อวานนี้ มาวิ่งรูดครับ เจาะบ่มาครับ มื้อนี้ต้องมาต้องปังเด้อครับ ก็มีเขามีหลุดธรรมดาเนาะครับ บ่ มื้อนี้ก็ขอให้มาครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับ มื้อนี้เลขเด่นก็มีห้าสามหกสองเจ็ดครับ วิ่งรูด หาก็สามครับ ตัวเดียวเป็นหาครับ ถ้าเบิ้ลเบิ้ลกับหาหานี่แหละครับ เบิ้ลมักหาหาครับ ครับชุดสองตัวเจาะครับ แนวทางชุดสองตัวเจาะครับ หาสองหาสามหาหก หาเจ็ด สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปดครับ ครับ อันนี้เป็นชุดสามตัวครับ ชุดสามตัวมีหาสามหก สามหาสอง สามสองเจ็ด สามสองหก ห้าหกเจ็ด ห้าสามเจ็ดอีกตัวหนึ่งครับ ระวังครับ ระวังแปดครับ แปดห้า แปดเจ็ด เจ็ดแปดนี่นะครับ ระวังแปด แปดห้าครับ เจ็ดแปดครับ ครับก็มีเขามีหลุดเด้อครับก็โปรดใช้วิจารณญาณใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่าเบิ่งเป็นแนวทาง ถ้ามักก็ตาม ถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งแล้ว มาเบิ่งโฆษณาให้ครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ เบิ่งโฆษณาสักนิดครับ ก่อนสิเลื่อนผ่านไป ขอบคุณ สำหรับผู้เขามาเบิ่งครับ ถ้ามักก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ